ใครเนี่ยไอ้นาสนตีน กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านหมดแรงตะพืดไอ้ตัวนี้
เป็นอะไรกันนะแหม เล่นลิเกทำเป็นหอบ อ่อนแอกันจริงๆเชียว
ใช่ เล่นลิเกเหนื่อยมากเลย
เออต้องกินพวก
ลูก
อะไรดูแลตัวเองบ้างนะ
อ๋อจะให้กินอะไรแล้ว
ไม่แหลก เป็นไรล่ะพ่อฤทธิ์ เหนื่อยใช่ไหมหนา
เออนั่งนั่งเป็นหมดฤทธิ์เลย
เป็นอะไรกันเนี่ยสุริฉันมาหรือยังฉัน
นอนนอน นอนนอน
รอแต่งงานนะ
นอนนอนนอน
นอน
รีบ
นอนทำไม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
เออ วันอาทิตย์เปล่า
อ๋อเรียนเสาร์อาทิตย์อะ
เรียนวันอาทิตย์ ให้นอนทำไมแล้วสุริฉันมาหรือเปล่าจะแต่งงานเลย
มาแล้วกำลังมาพงนอน
กำลังมาเหรอ
ใช่ ไม่ใช่นอนสินอน
ไม่ง่วงให้นอนทำไมอ่ะ
นอนนะนอนนะนอนไปที่นอน
ไม่ง่วง
ไปหลอกเขาว่าพระองค์ท่านตายต้องแกล้งเป็นศพเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ โอ้โหศพนี่เช็ดศพที่มือ
แล้วนอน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 ไปนอนเฮ้ย
เล่นเอ้ย เอ้าคนดูกลับกันหมดแล้ว
ยังอยู่ข้างหลัง
เอ้า
นอน
หมุนแรงอะไรขนาดนั้น
นอนที่
แล้วต้องนอนยังไง
เอาคนตายเขานอนยังไง
ไม่รู้สิไม่เคยตาย
โอ้ดีแล้วล่ะอย่าไปหัดตายนะติดใจ จะติดตายงอมแงมเลย โอ้โห คุณหนูลุกไปโรงเรียนค่ะ
เอ้า มัน
นอนได้
ไม่ใช่ไงล่ะ
นอน
นอนน่ะ
แผ่สองสลึงอ่ะ
นอนหงาย
อ่านอนไง
เออนอนไหน
เออมันก็บอกนอนหงาย
แล้วก็แล้วก็ประคบมือ ประกบมือ
อ่า
เนี่ยทำซะน่าเกลียดไปอีก
อย่างนี้
เอาผ้าคลุมเลยผ้าคลุมเลย
เอาไง
เออผ้าคลุมเลย
คุมเลยคุมเลย
ทำอะไรอ่ะ
มึงบอกคุมเลย
ไปกลัวเจ็บซะแล้ว
เอาแล้วครับ
ไปทางซุปเปอร์สตาร์ซะแล้ว
เอาทรงอะไรครับ
ลานบิน คุมเขาหล่น เอาเร็วๆชิบหายเดี๋ยวไปพิษณุโลกอีก
อ่า ไป
สุริฉันสุริฉันเร็ว มามาแล้วสุริฉัน
เออฉันมาจริงมา
โอ้ย
เร็วเร็วเข้า
จริงนั่นไงนั่นไงใส่ชุดสีเดียวกันเลย
ฮะ คุณนรสิงห์ สุริฉันขอโทษ
สุริฉันมาถึง ถึงกับต้องหลั่งน้ำตา คิดว่าพระองค์นรสิงห์เสียชีวิต
ยกราบศพเอ๋ยนรสิงห์
อย่ายิ้มอย่ายิ้มเดี๋ยวเขาจับได้
ยิ้มสงสาร
ขอขมาศพท่านสุริฉัน
อภัยให้น้อง เถิดหน้าปาน เออ เออ วันสุดท้าย
เส้นมันยึดมาเลยกระตุกอยู่สุริฉัน
ป้าเบียร์สวัสดีครับ
ชาติหน้า มีจริง
เฉยๆมั่งดิ
ยิ้ม อธิษฐาน
เฉยๆ
ให้เกิดมาเป็น คู่กัน เออ เออ จนวันตาย สุริฉันขอโทษ สุริฉันไม่ได้ตั้งใจ ยกโทษให้สุริฉันด้วยนะ
สุริฉัน
สุริฉันขอโทษจริงๆนะ
แต่งงานกันนะ แต่งงานกับเราใช่ไหมสุริฉัน
เคยเคย หลัดหลัด
เขาไปนู่นแล้ว
ยังไงเนี่ย
ยังไง
จะได้แต่งงานตอนไหน
แล้วลุกขึ้นมาทำไม
ก็ลุกขึ้นมาแต่งงานไง
ไม่ได้หลอกเขาว่าพระองค์ท่านตายแล้ว โอ้โธ่นี่พระองค์ แล้วเออใครตดเนี่ย ตดป่ะ
อืม
แน่ใจตดป่ะ
แน่ใจไม่ได้
ไม่ได้ตดนะ
ไม่ใช่ของฉัน
มึงตดป่ะ
เปล่า
แล้วเมื่อกี้มึงทำอะไร
ฉันหาว
หาวใหม่สิ
หาว่าเป็นปูปลาร้า
เฮ้ย เขาหลังมึงนอนเลยเหอะ หาวแล้วเดือดร้อนคนข้างๆว่ะ ไหนลองนับหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหลือแค่หนึ่งพอได้ไหม
มันก็อัมเบอร์ไปไอ้นี่
โอ้โหกูอัมเบอร์อ่ะศรราม
ผมกินจริงเออปูปลาร้าแต่ผมพ้นปากมาแล้ว
อ่ะอ่ะศรรามอ่ะศรรามครับ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ เหม็นตั้งแต่หนึ่งเลย
มันเป็นมุก
One two three four five
one two three four five
อือหือเหม็นทุกวันเลยอ่ะ
เนี่ย มึงก็เล่นจริงเดี๋ยวเขาก็หาว่ากูเหม็นไม่รักษาเออรากฟันกินปงกินปากคอมมงคอมเมนต์ที่แล้วก็ด่ากูดาวตลกน้องบาสปากเหม็น น้องปอยพิสูจน์อีกคนน้องปอยไหม
ไม่อะไร
อะไรอ่ะ
อย่าให้น้องมันเกลียดพี่เลย
เลิก หลอกผีเขาเลย
หลอกผียังไงอะ
ฮะ
ผีต้องเหม็นให้ได้อย่างนี้นะถ้าเป็นผีอะ
หลอกผีเขาปอบผีฟ้า
ปอบผีฟ้า
ใช่
เดี๋ยวก่อนแล้วจะไปหลอกเขาทำไมเขายังไม่ตาย
ก็เขายังไม่รู้เราตายจริงหรือตายปลอม
แล้วจะได้แต่งงานตอนไหนอะ
ตอนตอนนี้แหละ
ต้องได้แต่งนะ
ได้แน่นอน
ต้องหลอกเป็นปอบผีฟ้า
ปอบผีฟ้า
ทำให้ดูหน่อย
อะดู
น่าเกลียดจัง ผีมัน มันต้องแลบลิ้นปิ้นตาไม่ได้ทำไม่ได้
ทำไม่ได้อีก
ขอผีที่ เอาแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
แต่เขาต้องกลัวเรานะ
อากลัวที่
แต่เวลาหลอกอะน่ารักน่ารัก
อ๋อ
แต่ให้เขากลัวเรานะ ให้เขากลัวเรานะแต่เราต้องหลอกแบบน่ารักน่ารัก
งั้นผีกุมารทองเลย
เขามีด้วยเหรอ
มี
หลอกยังไงอะ
ลอเล่ลอเล่ ลอเล่ลอเล่
อันนี้ได้อันนี้ได้ เสียงจะได้ป่ะไม่รู้นะ
สูงเข้าไว้
จะได้เหรอ ล่อเล่ ล่อเล่ ล่อเล่ล่อเล่
กลัวแล้วมันกลัวแล้วมันกลัวแล้ว
โถเอ้ย ไอ้ผีปัญญาอ่อน
นึกว่าจะกลัว
ไม่กลัวหรอกอะไรอย่างนี้
ทำไงอ่ะ
เราเสียงเข้าไปเขย่าประสาทเขา
ใช้เสียง
ใช้เสียงเรา
เสียงเงี้ย
เอาเสียงอย่างนี้แหละ ผีไม่เลือกเสียงหรอก
คำพูดใช้คำพูด
ใช้คำพูด เดี๋ยวบรรยากาศช่วย
สว่าง
เอาบะไอ้ ดับไฟหน่อย รีรีไฟ
อืม
เอาข้างบนลงหน่อย
โอ้ย
ลงหน่อย
อืมอืม
ข้างล่างหน่อยข้างล่าง
อืมอืม
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาเลย
เออ
ลงอีกลงอีก เออลาลาลา
เฮ้ย ลาอะไรนี่จะหลอกผีเขา
จะไปพิษณุโลก
อืม
เสีย
ไม่ได้ไปเล่นให้จบก่อน
เออเอาแค่อันนี้พอ
อืม
เอาแค่นี้
ดูนะลิเกสวยไหมเนี่ย ไปแค่เนี้ย
สวยแต่เหม็น หันไป
โอ้โหสีหน้าเหมือนสีปูปลาร้าเลย
สุริฉันจา
สู้ดิฉันจ้า
เออ กุมารไม่เอา
อ่ะ ไม่เอาเสียงกุมาร
ไม่เอาเสียงกุมาร
แล้วต้องเสียงยังไงอ่ะ
เอาเสียงสุริฉันจา โอ้ยไม่ต้องทำฟู่ดิ
สุริฉัน จ้า
โอ้ เพิ่มเสียงหน่อยเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ผีหน่อย
ขออีกรอบหนึ่ง
สุ
สุริฉัน จ้า
องค์นรสิงห์ องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
โคตรน่ากลัวเลยอะ วิญญาณ วิญญาณยังมา
ยังไม่ไป
เฮ้ย หมามันชอบกินของเน่าจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
เหม็น
จะมาหอนทำไมเนี่ย
เออ
ต่อ
วิญญาณยังไม่ไปผุด ไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดละดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
เฮ้ย
โดนจมวก
ถูกหรือผิดเนี่ย
ผิดผิด
เดี๋ยวพูดเองดีกว่า สุริฉัน เรานรสิงห์ ตายไปแล้ว แต่ว่า เรายังรักสุริฉันอยู่ ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันฟังเรานะ ถ้าเปิดตู้เย็น จะเจอผัก แต่ถ้าเปิดใจรัก คุณจะเจอผม
อืม
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
แล้วเขาจะกลัวไหมเนี่ย
ได้ไหม ได้ไหม
ไปหลอกให้เขากลัวสิ
ไม่กลัว
เอาอันอื่นเอาอันอื่น
สุริฉัน ถ้าสุริฉันอยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง มาหอมผี ดีไหม
ไม่ดี
ต้องมาหอมผี
เอ้ย
เอา
ไม่ดี
ทำไมไม่ดีอ่ะ
เปลี่ยนเป็นจูบผีได้ไหม
จูบ ก็หอมผีก็
เออ หอมหอมผี มัน มันฟังละคายหูยังไงไม่รู้อ่ะ หอมผี มันไม่สวย
มันก็ ก็หอมผีพูด
เอ้ยเป็นเป็นจูบเป็นจูบเป็นจูบ
พูดไปแล้ว หอมกับจูบมันก็เหมือนกัน
ไม่สวยไม่สวยบาสหอมผีดีไหม
ไม่ดี
ทำไมหอมผีไม่ดี
เหม็น
เหม็นไหม
ไม่ พิซซ่าแทบออก
เหรอ
ทานพิซซ่า
เหรอ เหรอ
เอาไปไหนอะ
เอากลับไปซักที่บ้านเลย สุริฉัน เจ้าต้องมาหอมผี
จูบผี
โจผี
ไม่เอาไม่จูบ
ทำไมอย่างนั้น เราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วย
ไม่นะ
เราจะบีบคอเจ้า
ไม่
หนึ่ง
บอกว่าไม่จูบไง
สอง
ไม่เอา
สามไป
ไม่จูบก็ได้
เอาเลยครับเฮ้ย
ว้าวส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักเธอคงต้องปล่อยเธอพนมแบดบอย
เฮ้ย เฮ้ย
แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักเธอคงต้องปล่อยเธอพนมแบดบอย แบดบอยส่งยังเบื่อ
เอาให้จบเนี่ย ให้จบให้จบ เด็กๆชอบเร็ว นิดนึงนิดนึงอดทนหน่อย
น้ำตาไหลเลย
เพลงมันเศร้าเหรอ
เหม็น ยังไม่มีไม้เล่นลิเก
ดูตัวอื่น แล้วก็รู้ว่าต้องเล่น รับประทานปูปลาร้าเข้าไปวะโถ สุริชัน เจ้าเข้ามาใกล้ๆเราสิ
คุณจะทำอะไรผมฉันหรือเปล่า
มาสิมาสิมาใกล้ๆเรา
เข้าไปแล้วเสียงเขาไม่ไหวแล้วแล้ว
เสียงก็แห้งขยันพูดจัง
สุริชัน ลองจับตัวเราดู
จับจับได้เหรอไหมคะ
ลองดู
เออหม่อมฉันขอ เอ้า ทำไมมือยังไม่เย็นเหรอเพคะ อย่าบอกนะ
เรายังไม่ตายสุริฉัน
ยังไม่ตาย
ใช่
เอ้า
โดนหลอกแล้ว ที่นี่มีผีที่ไหนเราผีหายไปแล้ว
ผีหาย ก็ผาย